สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังนะคะเวอร์ชัน 10.32.0 นะ ถ้าเป็นหัวเว่ยนะคะ จะต้องใช้เวอร์ชัน 10.34.0 ระบบ iOS จะใช้เวอร์ชัน 10.33.0 นะคะใน iPhone เนาะ ให้คลิกเข้าแอปเป๋าตังบนมือถือของเรานะคะ แล้วจะมีช่องด้านบนนะคะ ค้นหาแอปและเกมให้พิมพ์คำว่าเป๋าตังลงไป มันจะโชว์ขึ้นมาเราก็คลิกคำว่าเป๋าตังนะคะ จากนั้นก็กดติดตั้งค่ะ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะคะ ค่ะ ถ้ามันโชว์คำว่าเปิดนะคะ ให้กดเปิดเลยนะคะ ก็คือการ ดาวน์โหลดนี้สำเร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดเปิดเพื่อที่จะเข้าสู่แอปเป๋าตังรอมันดาวน์โหลดนะคะ ถ้าเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้กดคำว่าถัดไปนะคะ จะอยู่ด้านล่างเนาะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปนะคะ หลังจากใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วนะคะ ก็ขอรหัส OTP ใหม่นะคะ กดค่ะที่ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างเขาก็จะส่งรหัส OTP นะคะ เข้ามาในมือถือของเรานะคะ นี่นะคะคำว่าเป๋าตัง 389261 นะคะ เราก็คลิกตรงที่ว่างนะคะ แล้วก็พิมพ์ใส่เข้าไปค่ะ รหัส OTP 6 หลักนะคะ แล้วมันก็จะโหลดแป๊บหนึ่ง ก็จะมาสู่หน้าข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ ติ๊กถูกในสี่เหลี่ยมแล้วก็กดตกลงนะคะ เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่าน 6 หลักนะคะ เราก็ ตั้งรหัสผ่านที่เราสามารถจำได้นะคะ จากนั้นก็ตั้งรหัสผ่านอีกรอบนะคะ เขาจะบอกว่าใส่รหัสพิน 6 หลักอีกครั้งนะ เราก็ใส่ไปอีกรอบเพื่อยืนยันว่า มันถูกต้องเนาะ พออยู่หน้านี้นะคะ ก็ติดตั้งดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ขั้นตอนต่อไปสำหรับใครที่ได้รับโครงการเราชนะนะคะ ได้รับสิทธิ์ใน www.raochana.com นะ ก็สามารถกดเลือกคำว่า G Wallet นะคะ ตัวนี้ได้เลย ก็จะเข้ามาสู่หน้าเป๋าตังให้เลือกคำว่า G Wallet นะคะ อันแรกเนาะ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เลือกที่คำว่าเข้าใช้งาน G Wallet เนาะ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็กดตกลงอีกรอบนะคะ ก็ยืนยันตัวตนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปบัตรของเรานะคะ กดเริ่มถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ กดอนุญาตค่ะ แล้วก็กดอนุญาตอีกรอบนะคะ จากนั้นเราก็เอาบัตรประชาชนเรามาถ่ายรูปนะ พอถ่ายรูปเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เราสแกนใบหน้านะคะ หลังจากสแกนใบหน้าเสร็จก็จะมีข้อความ SMS เข้ามาว่า เราได้ยืนยันตัวตนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะ ปุ่มเราชนะก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ แถบเราชนะนะคะ เด้งขึ้นมาก็จะมีปุ่มคำว่าใช้สิทธิ์ เรากดคำว่าใช้สิทธิ์นะคะ แล้วก็กดติ๊กถูกนะคะ บนช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างยอมรับข้อตกลงเงื่อนไขการให้บริการ แล้วก็กดตกลงค่ะ แล้วก็ใส่จังหวัดที่เราอยู่อาศัยนะคะ แล้วก็กดยืนยันอีกรอบเนาะ จากนั้นเขาก็จะส่งรหัส OTP นะคะ เข้ามาบนมือถือเราอีกรอบ เราก็ใส่รหัส OTP จากนั้นนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะโชว์ เงิน 2,000 บาทนะคะ ของอาทิตย์นี้เนาะ เงินที่เข้าเมื่อวันที่ 18 ใครที่เพิ่งทำยืนยันตัวตนเสร็จในวันนี้นะ เงินก็จะเด้งขึ้นมาเลยหากว่าเรายืนยันตัวตนเสร็จเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ